สวัสดีค่ะ ที่นี่เป็นโรงแรมเปิดใหม่นะคะ ชื่อว่าโรงแรม Mitta Hotel โรงแรมแห่งนี้เพิ่งจะเปิดใหม่เมื่อต้นปีนี้นะคะเรามีห้องทั้งหมด 5 แบบ แบบแรกก็คือแบบห้อง Family Suite นะคะ ซึ่งแบบนี้เนี่ยจะเป็นห้องแบบที่มีเคาน์เตอร์เตรียมอาหาร แล้วก็ผู้เข้าพักสามารถพักได้อยู่สบายกัน พักได้ถึง 4 คนเลยค่ะ แบบที่ 2 ก็คือจะเป็นแบบ Family with Bunk Bed นะคะ ก็อันนี้ก็จะพักได้ 4 คนเช่นกัน แบบที่ 3 นะคะ จะเป็นแบบ Family อันนี้จะเป็นห้องแบบที่มีระเบียง คนที่เข้าพักเนี่ยรับรองชอบแน่ ๆ เลยค่ะ แบบที่ 4 นะคะจะเป็นแบบสตูดิโอสตูดิโอจะเป็นห้องพักที่สำหรับผู้เช่า 2 คนค่ะ แล้วก็แบบสุดท้ายจะเป็นห้อง Comfy นะคะ เป็นห้องเล็กๆ อยู่สบาย เหมาะทั้งกับผู้เช่า 1 คนหรือ 2 คนก็ได้ค่ะ แล้วก็สำหรับเส้นทางมาที่โรงแรม Mitta Hotel แห่งนี้นะคะสำหรับผู้ที่ใช้รถนะคะ ก็สามารถที่จะมาได้จากถนนหลายสายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถนนสาทรสีลมสุรวงศ์นะคะ ก็ถ้าหาที่โรงแรมแห่งนี้ไม่เจอ สามารถปักหมุด Mitta Hotel มาได้เลยค่ะ สำหรับผู้ที่ไม่มีรถก็ยิ่งสะดวกสบายเข้าไปอีก เพราะว่าโรงแรมแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ใกล้กับสถานี BTS ช่องนนทรีระยะการเดินแค่ 650 เมตรเท่านั้นเองค่ะ หรือถ้าเกิดว่าท่านใดที่สะดวกเป็น MRT นะคะ ที่นี่ก็จะอยู่ใกล้กับ MRT สีลมนะคะ ซึ่งจะเชื่อมต่อกับ BTS ศาลาแดงค่ะ เนื่องจากว่าโรงแรมแห่งนี้นะคะ เป็นโรงแรมที่เพิ่งเปิดใหม่ ดังนั้นเนี่ยเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นในห้องเนี่ยใหม่เอี่ยมหมดเลยค่ะ เป็นโรงแรมแบบที่ ผู้เช่าผู้ที่เข้าพักเนี่ยสามารถอยู่ได้สบาย มีอะไรสามารถแจ้งติดต่อได้ตลอดเวลา นอกจากนี้ชั้นหนึ่งของโรงแรมแห่งนี้ ยังมีร้านอาหารเกาหลีเปิดใหม่ชื่อโซกู๊ดด้วยค่ะ รสชาติต้นตำรับอาหารเกาหลีของแท้เลยค่ะ แต่ราคาสตรีทฟู้ดเท่านั้นเองค่ะ ลองแวะมา ชมห้องพักจริง หรือว่ามาแวะมาทานอาหารด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ